สวัสดีเพื่อนชาว Gunnerขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวเกมที่เราเนี่ยบุกไปเยือนทีมอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดเจ้าผึ้งน้อยนะครับรู้ว่าเกมนัดนี้นั้น เราจะโดนผึ้งน้อยสอนทางบอลหรือเปล่านะครับโดนต่อยหรือเปล่านะครับเราจะไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับผม ทางฝั่งอาร์เซนอลผมทีมเยือนนะครับมีนักเตะบาดเจ็บหลายรายเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นทางจูเลียนทิมเบอร์โทมัสปาเตเอมิลสมิธโลฟาบิโอเวียร่าก็โดนแบนนะครับดาวิดลายาลงเจอทีมเก่าไม่ได้ครับผมเพราะว่าเป็นการยืมตัวมาจากสโมสรต้นสังกัดอย่างทางเบรนท์ฟอร์ดเป็นไว้เอ็ดดี้เฮเทียต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งครับ แผนการเล่นของทั้ง2ทีมครับผมฝั่งเจ้าบ้านน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูใช้แฟรงเคนเซนเตอร์ใช้พีนอกกับคอลินแบ็คขวาไอเยอร์แบ็คซ้ายโรสเลส มิดฟิลด์3คนครับผมใช้เจนเซ่นนอร์กาดเจเนสในลูกฝั่งซ้ายวิซ่าฝั่งขวาเอโมโมกองหน้าเป้าใช้มอเปครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลผมทีมเยือนมาระบบเดียวกันครับผม 4-3-3 ผู้รักษาประตูเปลี่ยนมาใช้อาร์ลแลมสเตลเซนเตอร์2คนครับวิลเลียมซิบาจากคู่ทางกาเบรียลมกาเยสแบ็กซ้ายชิเซนโกแบ็กขวาก็ยังคงใช้บริการของทาเคโรโทมิยาสุเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับสารพัดตำแหน่งเหลือเกินครับผมล่าสุดก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลนั้นพร้อมที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวนักเตะพิจารณาครับ มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม3คนครับผมใช้คายฮาแวร์ตจอร์จินโยดีแคนไลท์ในลูกฝั่งขวาบุโยซาก้าฝั่งซ้ายกาเบรียลมาเตลี่ส่วนกองหน้าเป้าใช้เลโดทอสซาครับนักเตะที่ติดทีมชาติบราซิลไปอย่างทางกาเบรียลมาเตลี่ กาเบรียลเชซุสรวมไปถึงกาเบรียลกาเยสนั้นตอนนี้ยังไม่มีภาพการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็อยู่ในโรงยิมครับผมกำลังเรียก เช็คความฟิตกันก่อนครับว่าจะพร้อมในเกมนัดนี้หรือเปล่าสำหรับทางมาร์ตินโอเดการ์ดครับกลับมาจากอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีชื่อลุ้น ลงมาแทนตำแหน่งของทางจอร์จินโญ่ครับมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม3คนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับใช้คายฮาแวร์ตโอเดการ์ดแล้วก็เดแคนไลท์ครับผมหากโอเดการ์ดฟิตนะครับ สถิติการพบกัน6นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับผมจะเห็นได้ว่าอาร์เซนอลกับผมก็มีสถิติที่ดีนะครับชนะไป4เกมเบรนท์ฟอร์ดชนะ1เกมเสมอกันไป1เกมครับ อันล่าสุดที่เราบุกไปเยือนเนี่ยเราก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์1-0ครับ ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ครับผมเขาก็มีการวิเคราะห์ก็มีการประเมินจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับว่าอาร์เซนอลนั้นน่าจะบุกมาชนะทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์2-0ครับทิ้งท้ายด้วยประเด็นการรีวิวเกมนัดนี้ครับผมเขาบอกว่าอาร์เซนอลครับผมมีสถิติที่ดีมากๆในการลงเล่นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ6เกมหลังสุดครับผมตั้งแต่ปี 2022 นะครับจนถึงปัจจุบันนั้นอาร์เซนอลไม่เคยแพ้ใครครับทีมต่อไปที่เราจะต้องบุกไปเยือนคือทางเบรนท์ฟอร์ดขอให้สถิตินี้ยังคงอยู่ต่อไปครับผมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันเกมนัดนี้ผมอาร์เซนอลบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนั้นเตะวันเสาร์ เที่ยงคืนครึ่งครับ เกมนัดนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับผม และทั้งหมดนี้ก็เป็นการพรีวิวเกมนัดนี้ครับผมอาร์เซนอลจะเก็บ 3 แต้มนั้นหรือเปล่า ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบในเนื้อหาของคลิปการพรีวิวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลุ้นไปด้วยกันครับผม